สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ NISSAN NAVARA สองจุดห้า ตัวแคปนะครับ ตัวนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนเบาๆ นี่ เดี๋ยวเซลโยจะพาไปชมรถนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ให้กับเซลโยสักนิดนึงครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ นี่ เรามาเริ่มต้นกันเช่นเดิม เช่นเคยนะครับผม เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ โลโก้นิสสันนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ รอยตะเข็บอะไรนี่เดิมกิ๊บเลยนะครับคันนี้ ตามมาด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยตัวนี้ สวยงามมาก ตัวนี้จะยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าอยากได้ลองมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ ด้านข้างเดิมๆเลยนะครับ ได้แม็กอลอยนะครับ หลี่ล้อนะครับ ยางเดิมเลยนะครับผมตัวนี้ สวยงามมากนี่ เราเล็งสีด้านข้างนะครับ สีเดิมเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างนะครับ นี่โครเมียมนะครับผม สวยงามเลยนะครับ เราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ รายละเอียดด้านหลังตัวนี้นะครับ นี่ตัว E เลยนะครับ สองจุดห้า E Cap นะครับ ตัวนี้ Navara สวยงามมาก โลโก้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ NISSAN NAVARA คันนี้นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าหรูหราหรือว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับ นี่นี่ครับผม ข้างในเป็นโทนสีครีมนะครับ ที่เด็ดๆคือมีนี่ แอร์หลังสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยงามมาก คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ คันนี้นี่ครับ NISSAN NAVARA สองจุดห้า E Cab นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ปฏิพัทธ์ออโต้เราขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลย